บ่ใหญ่ดอกปลานิลน้อย
ปลานิ่นใหญ่ปลานิ่นใหญ่ ไม่แม่นปลานิ่นน้อย
ปลานิลตัวละ3 โล
<laughs> ปลานิ่นน้อยตัวละ3 โล หอยก็จะโลดเดียวก็เอามาเนาะ
ได้จักเกือบเต็มกระบะปูนแม่งหลังมีท่าน
หอยนะ
นี่ดิ
อย่าไปงมกันไหนเห็นไปเมื่อวานเห็นได้ตัวเดียวเนาะ
หลังมีท่าน บนไปวานแหนี่แล้วบ่อลึกหนอ
มันกาลงน้ำเนาะ ปลานิ่นใหญ่เด้อปลานิ่นใหญ่
ปลานิลน้อยบ่ใหญ่ดอก
ปลานิ่นหน่อย <laughs> ตัวละ3 โลนี่ตัวละโลน่ะปลานิ่นน้อยโลว่าซั่น ปลานิ่นน้อยปลานิ่นน้อยปลานิ่นใหญ่ว่ะ ปลานิ่นเด้อปลานิ่น เป็ดเป็ดบักหอย
นิลน้อย่
ปลานิ่นใหญ ดอกบัวเลยนะ
ปลานิลครับ
พึ่งใหญ่พึ่งใหญ่ อันนี้พึ่งใหญ่พึ่งใหญ่เด้อ จะมากินแต่ไอ้นั่นน่ะนั่น
ตาเมียง
อ๋อ
ล้างมาลูก
เขาก็ตัดมาแล้วก็มัดๆไปอย่างนั้นนะเนาะ
เก็บมาเองไม่มี
พึ่ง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 จ้านิ่มเด้อ รังใหญ่ๆ
ไปหาไอ้แกเดี๋ยว หาเองเหรอวะ
ไปต้มเนาะ มันมีข่อยงามดอกเด้อนี่มันร้อนแล้วเนาะ เดี๋ยวไป
ไม่ว่าไงเลย
ยายกันเด้อมาซื้อผักวันนี้มาอุดหนุนลูกน้องนุ่งเด้อ
มันนำถึงเดือน4อยู่เลย
โอ้ยไหลบ้องกันหนาบานเต็มไป งอกกันเลาะเดือนบาน
<laughs> ทั้งผักอะไร ผัก
กูด
ผักกูดเนาะ กูด ผักกูดผักกูดจ้าผักกูดผักไหลบอน ดอกบัว พึ่งใหญ
เคยเห็นปลานิลมุนเขาทำนี่ไหม
่ ไปทำไมเลยจะไปเห็นล่ะขนอยปลานิ่นตัวใหญ่ปานนั้น
คนหมันเนาะ
คนมันหนอวานปลาแห้ก็ได้ปลานิ่นใหญ่ตัวละ3 โล อ้าจับเอาอยู่นี่มันจีดินปับปับใจเนาะ
บักดูขาดด้วย
วาย
ลูกแก้ว
เออ ผักไปดอก ผักเลยจ้าวันนี้ตลาดจันร์ มาขายผักเหมือนเดิมค่ะ ผักผักบักหอมบักถั่วบัก หอมบัก มะม่วงจ้า ฟักทองเขือเทศ
เดี๋ยวมันอยู่ก็ถึงสีกันอยู่เนี่ย
มี ดูด้วยนะไม่มีไหม
มัน
ไหนเองถุงนั่นพักเนี่ย มาแค่นี้นะ
มันจะจืด มันจะมีกรอบเดี๋ยวจะถุงนับดู
2 4 6 7 9
ม่วงอะไร แก้วขมิ้นได้ใหญ่
โอเคขมิ้น